สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมแก็บ kigrolet นะครับผม นี่คือ ยี่สิบ อันดับเกมมือถือมาใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมใหม่หรือว่าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมใหม่ๆเข้าเครื่องแล้วก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ เพราะเกมในคลิปนี้มีให้ ยี่สิบ เกมเลยนะ คือต้องบอกว่าแต่ละเกมนี่คือจัดจ้านมากๆตั้งใจเลือกเลยมากๆเลยครับผม ต้องบอกว่าจะมีหลากหลายแนวให้คุณเนี่ยเลือกเล่นมากๆเลยนะ สิ่งที่คุณต้องการอยู่ในคลิปนี้แล้วครับผม ชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะ โอเค let's go เกมอันดับที่ ยี่สิบ Compete Battle Royale ครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยได้เกมใน Battle Royale หรือว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วครับผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนว Battle Royale ที่มาใหม่แบบอลังการมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธปืนต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้ด้วย คือจะมีลูกเล่นที่เจ๋งมากๆเลยครับผม ซึ่งถ้าเราใครชอบ Fortnite หรือว่าชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เป็นอีกเกมที่น่าสนใจมากๆครับผม คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมคือจะมีพวก gameplay หรือว่าจะมีเทคนิคการเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ตัวละครก็เยอะอีกด้วยนะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกม Battle Royale ที่มีเล่นเยอะก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้วแต่เราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ด้วยครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้คือมีระบบครบเครื่องมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องชนะนะ เกมอันดับที่ สิบเก้า Hitman Blood Money สำหรับใครที่ชอบในเกม sniper หรือว่าอยากได้เกมนะแค่ไขคดีก็นี่เลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราต้องต่อสู้แล้วก็เราต้องวางแผนต่างๆ มากมายแล้วก็ผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือไม่ใช่แค่เราต้องรับภารกิจมาแล้วก็ทำตามภารกิจอย่างเดียวแต่เกมเนี่ยเราต้องเอาชีวิตรอดต่อไปด้วยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายภารกิจให้เราเนี่ยทำมากๆเลย คือจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะ คือเราสามารถสร้างอะไรต่างๆได้ด้วยครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวนักฆ่าอยู่แล้วก็นี่เลย ต้องบอกในเกมนี่คือต้องเสียเงินในการซื้อนะ เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบแปด Goat Simulator สาม ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมฮามากกว่าก็นี่เลยครับผม อันดับแรกคือต้องบอกคุณกันว่าเกมนี้คือเป็นเกมที่แบบกว้างใหญ่มากๆเลยนะ คือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยครับผม เราสามารถสวมบทบาทเป็นแพะแล้วก็ทำเรื่องฮาหรือว่าทำเรื่องป่วนขนาดไหนก็ได้ในเกมนี้นะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมแล้วก็ภาพสวยมากๆอีกด้วย ซึ่งเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเยอะแล้วก็จะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมฮาอยู่แล้วก็นี่เลยครับผม จะมีพวกชุดหรือว่าตัวละครต่างๆนะคือเยอะมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีนะต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่ สิบเจ็ด Little Nightmare ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมสยองขวัญมากกว่าก็นี่เลยครับผม ต้องบอกคุณกันว่าเกมนี่คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจาก พี ซี มาก่อนหรือเป็นเกมจากคอมมาก่อนแล้วตอนนี้เรามือถือแล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเป็นเกมแนวสยองขวัญอยู่แล้วคือเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต้องคอยแก้ปริศนาต่างๆมากมายด้วยครับผมจะมีหลากหลายด่านเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีพวกเหล่าฆาตกรหรือว่าเป็นพวกเหล่าผีต่างๆ คือเราต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างนี้นะ งานภาพและงานเสียงต่างๆเกมก็คือทำออกมาได้เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับใครอยากได้เกมแบบผ่านด่านหรือว่าอยากได้เกมสยองขวัญก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ สิบหก Lost Island of Survival ก็ผม ถ้าพูดในเกมเอาชีวิตรอดก็ต้องพูดในเกมนี้บ้างใช่ไหมต้องบอกว่าถ้าคุณเนี่ยกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอด แต่ว่าไม่รู้จะเล่นเกมไหนดีก็เอาเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้นะ เพราะนี่เกมที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็สนุกได้ เราเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็ผมคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้นะ จะมีของให้เราครับหรือว่าจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายแล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นได้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคืออย่างที่บอกคือคุณสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าเรายังสามารถไปเจอออนไลน์คนอื่นได้ด้วยนะ คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นด้วยก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากเล่นเกมนี้แต่ว่ามือถือรองรับไม่ไหวหรือว่าเล่นไม่ไหวก็ตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่แล้วนะ คือกราฟิกน้อยลงก็ผมแต่ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบห้า Carryverse ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆไอ้เกมหนึ่งนะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยถ้าคุณชอบในเกมแนวสังคมหรือว่าอยากได้เกมไหนที่เราสามารถไปหาเพื่อนๆได้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยโอ้ไม่มีเพื่อนอะไรงี้ก็สามารถหาเพื่อนในเกมนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็อยากชวนเพื่อนไปเล่นเกมสักเกมด้วยกันก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเป็นเกมที่อิสระมากๆก็ผม เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนเราสามารถสร้างตัวละครของเราได้ก็ผมสร้างแบบตามที่เราต้องการเลย จะมีลูกเล่นต่างๆมากมายให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะ ภาพก็สวยด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบสี่ Black Clover Mobile ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวอนิเมะหรือว่าอยากได้เกมมา turn-based ก็นี่เลยก็ผม ซึ่งถ้าคุณเนี่ยคือดูอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วบอกว่าเนี่ยชอบอนิเมะเรื่องนี้มากอยากได้เกมสักเกมกับอนิเมะเรื่องนี้ก็นี่เลยก็ผม ต้องบอกว่าตอนนี้คือดีด้วยเพราะเกมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะ เปิดตัวในไทยแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมภาษาไทยด้วย ซึ่งเป็นเกมที่เล่นง่ายและเข้าใจง่ายแน่นอนนะ ซึ่งภายในเกมคือแน่นอนจะมีตัวละครจากอนิเมะเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมคือเราสามารถเปิดหาได้ ซึ่งแน่นอนเราสามารถจัดทีมในแบบที่เราต้องการได้ก็ผมเอาตัวละครที่เราชอบหรือไม่ชอบมารวมอยู่ในทีมเดียวกันได้นะ ภายในเกมเนี่ยคือจะมีทั้งผ่านด่านและจะมี arena ด้วยสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้ก็นี่นะก็ผม ต้องบอกในเกมเนี่ยคือตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ตัวละครจากอนิเมะเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill และจะมีความสามารถเฉพาะด้วยก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมมาต่อสู้ turn-based ก็นี่แล้วก็ผมภาพค่อนข้างสวยและจะมีลูกเล่นเยอะมากๆครับผมสำหรับใครชอบในเกมอนิเมะอยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้นะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผมเล่นกับเพื่อนได้ด้วย เกมอันดับที่ สิบสาม จี ที เอ San Andreas ก็ผม นี่เป็นเวอร์ชัน Netflix นะสำหรับใครชอบในเกม จี ที เอ อยู่แล้วหรือว่าอยากได้เกมมา Thug Life เราป่วนเมืองก็นี่เลยครับผมคืออันดับแรกต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีด้วยนะ คือผู้เล่นสามารถเล่นได้ครับผม ซึ่งเราสามารถใช้ชีวิตในเกมได้ คือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยนะ จะมีภารกิจในเรื่องต่างๆมากมายให้เราได้เล่นด้วยครับผม แล้วก็ภาพก็สวยด้วย ซึ่งในภาคนี้เนี่ยคือต้องใช้เน็ตเล่นด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ สิบสอง Rogue Agents Mobile ก็ผม ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกม ที พี เอส หรือว่าอยากได้เกมใน parkour สักเกมก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมในผสมผสานนะคือระหว่าง parkour เกมยิงปืนก็ผมคือเราสามารถปีนไต่กำแพงได้ตามอิสระที่เราต้องการแล้วก็ผมได้เราสามารถยิงคนอื่นได้ด้วยนะ หมายความว่าในระหว่างที่คุณเนี่ยกำลังปีนไต่กำแพงอยู่เนี่ยคือกำลังทำเท่อยู่เนี่ยเราสามารถยิงคนอื่นได้ด้วยก็ผมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมซึ่งนอกจากนี้ในเกมยังภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยด้วยนะคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆแล้วก็ผมถ้าใครชอบในเกมยิงปืนอยู่แล้วก็นี่เลย คือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยในเกมนี้เล่นออกมาอย่างเดียวก็ได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลยครับผม เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Vice Online ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกม จี ที เอ Online ก็นี่เลยก็ผม คือเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ในเกมแล้วนะ คือบนมือถือก็ผม ซึ่งแน่นอนเกมเป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวได้ คือแน่นอนเราเข้ามาในเกมนี้ก็จะเจอกับคนอื่นอยู่แล้วนะ จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นที่ออนไลน์อยู่แล้วก็ผม แต่ก็แน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ผม แต่ต้องบอกว่าในเกมนี้สบายใจได้เลยนะ เพราะภายในตัวเกมนี้จะมีลูกเล่นเยอะก็จริง แต่ว่าจะไม่มีพวกภารกิจหรือว่าจะไม่มีอะไรมากวนใจเราเลยนะ คือเราสามารถทำก็ได้ ไม่ทำภารกิจก็ได้ก็ผม แต่ว่าจะมีหลายๆอย่างให้เราได้ทำมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายๆเกมเราจำลองการใช้ชีวิตเกมหนึ่งเลยแหละ คือเราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ก็ผม อยากได้เงินก็หางานอะไรทำอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะไปคุยกับเพื่อนก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยคนอื่นได้ด้วยนะ เจ๋งมากๆเลย และแน่นอนด้วยว่าเกมนี่คือเราสามารถสร้างตัวละครได้ เราสามารถแต่งตัวตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้ก็ผมลูกเล่นเยอะมากๆในเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้ก็ผม เกมอันดับที่ สิบ Art of Rally ถ้าใครชอบในเกมในแข่งรถหรือว่าถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแข่งรถที่ภาพสวยและชิลได้ก็นี่แล้วก็ผมที่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มันเป็นเกมที่เราสามารถนั่นเอาไว้ผ่อนคลายได้ก็ผมจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลย ซึ่งงานภาพของเกมนี่คือสวยมากๆเลยนะ คืออย่างที่บอกก็ผมจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายสถานที่เนี่ยให้เราเนี่ยไปขับรถเล่นนะ แล้วก็ภาพเนี่ยคือสวยมากๆแล้วก็ผม ถ้าใครสนใจเกมแนวขับรถเล่นชิลๆก็นี่แล้วก็ผม map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะไปเก็บออนไลน์ต้องที่ไหนก็ผม เกมอันดับที่ เก้า Sonic Dream Team ถ้าใครเป็นสาวกของ Sonic หรือว่าชอบ Sonic อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมมันคืออารมณ์คล้ายเกมแนวผจญภัยเลยก็ว่าได้ เพราะในเกมมันคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆแล้วก็ผม ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเหรียญหรือว่าหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือว่าเอาชีวิตรอดต่างๆ คือเราสามารถทำได้ครับผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะถ้าใครที่ชอบในเกมคล้ายๆพันด่านอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้คือจะมีตัวละครจาก Sonic เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมคือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้นะ คือเราจะได้ต่อสู้หรือว่าเล่นพันด่านต่างๆ มากมายแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องที่เน็ตนะน่าเล่นมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ แปด SpongeBob ครับผม ถ้าใครชอบ SpongeBob หรือว่าอยากได้เกมมาผจญภัยหรืออยากได้เกมแนวพันด่านอีกเกมหนึ่งก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี้คือเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ คือเราจะได้ผจญภัยหรือว่าเอาชีวิตรอดในหลากหลายด่านมากๆก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ต้องบอกว่าในเกมนี้ตัวละครเยอะก็ผม แต่ต้องเสียเงินในการซื้อนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเงินก็ผม เกมอันดับที่ เจ็ด Demolition Derby ทรีครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยชอบในเกมแข่งรถมากๆแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมที่มันชนรถด้วยก็นี่เลยครับผม ต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะและที่สำคัญเนี่ยคือจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมไม่จะเป็นรถสิบล้อรถอะไรคือเต็มไปหมดเลยนะ คือเราสามารถเลือกซื้อได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วก็ผมแน่นอนเราสามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะ ซึ่งภายในเกมอย่างที่บอกคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆเลย ถ้าเราบอกว่าเนี่ยเอาวันนี้อารมณ์เสียอยากไปชนคนอื่นก็ก็สามารถได้โหมดชนรถได้ครับผมแต่ว่าถ้าแบบว่าเนี่ยอยากซิ่งอยาก drift ก็ก็สามารถไปเล่นแข่งคนอื่นได้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วครับผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเล่นคนเดียวก็ได้เล่นออฟไลน์ก็ได้แต่ว่ามีโหมด multiplayer ด้วยนะใช้เน็ตหรือไม่ใช้ก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ หก Drift Runner ก็ผม ถ้าคุณบอกว่านี่อยากได้เกมแนวแข่งรถที่มันซิ่งเลยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยคือชอบแต่งรถแล้วก็อยากได้เกมแนวที่มัน drift มันๆก็นี่แล้วก็ผมคือจะมีความ drift สมจริงมากๆเลยนะ ซึ่งจะมีพวกรถในสนามแข่งหรือว่าอะไรอย่างนี้ คือจะมีในเกมด้วยก็ผมคือเราสามารถใช้ในการเล่นได้นะ คือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆก็ผม คือแน่นอนคือไม่ได้มีแค่รถยนต์อย่างเดียว แต่เพื่อนๆสามารถแต่งรถตามแบบตามสไตล์ที่ต้องการได้นะเพราะในเกมนี้จะมีลูกเล่นให้เราแต่งเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมคือไม่ชอบแบบไหนก็สามารถแต่งได้นะถ้าใครชอบในเกมแข่งรถหรือว่าอยากได้เกมใน drift ก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยจริงมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ด้วยต้องใช้เน็ตเล่นนะ เกมอันดับที่ ห้า Resident Evil สี่ ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมยิงปืน หรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้กับเป็นซอมบี้ก็นี่เลยครับผม ซึ่งภายในเกมนี่คือแน่นอนเราต้องผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้นะ เป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมจะมีพวกเหล่าผีดิบซอมบี้แล้วก็เหล่า monster ต่างๆ มากมายแล้วก็ผม คือเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างนี้นะ คือแน่นอนไม่ได้มีแค่การต่อสู้อย่างเดียวแต่เราก็ต้องแก้ไขปริศนาต่างๆ มากมายแล้วก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ คือในเกมเนี่ยคือต้องบอกเราจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายเลยถ้าใครชอบในเกมแนวที่มีในเรื่อง เกมนี้ก็ทำได้เหมือนกัน และที่สำคัญเนี่ยคือเกมที่ภาพสวยมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ สี่ Company Man ครับผม คือถ้าคุณในตอนนี้คือทำงานบริษัทหรือว่ากำลังโกรธแค้นอะไรเจ้านายก็ <laughs> มาในเกมนี้ได้นะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เล่นเป็นพนักงานบริษัทก็ผมเลยเราจะได้ต่อสู้และผจญภัยต่างๆ มากมายเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือแน่นอนจะมีพวกปริศนาต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยเล่นด้วยก็ผมคือแน่นอนหลักๆ คือเราต้องเล่นผ่านด่านอะไรอย่างนี้ จะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆเลยนะ คือเราก็ต้องผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ก็ผม ถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกมชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่เราสามารถเล่นเพลินๆได้เลยนะ เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องเฉลยเล่นได้ครับผม เอาไว้เล่นตอนมีเน็ตนะ เกมอันดับที่สาม Auroria A Playful Journey ครับผม ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่มาใหม่ก็นี่แล้วครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่ร้อนแรงมากๆเลยนะ คือในเกมนี่คือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ คือเล่นคนเดียวก็สนุกครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวเลยนะ <laughs> เป็นไงเจ๋งใช่ไหมคือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวนู่นเลยแต่คือแน่นอนก็จะมีพวกสัตว์หรือว่าจะมีพวกพืชพันธุ์ต่างๆ คือจะแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะ คือมีอะไรให้เราสำรวจคือเยอะมากๆครับผมอย่างที่บอกเกมนี่คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้จะมีพวกเราสัตว์ต่างๆมากมายและเราต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่สอง Speed Adventure ทรีดี ครับผม คือถ้าคุณรู้จัก Speed อยู่แล้ว อยากได้เกมแนว Speed สักเกมก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมเนี่ยคือบอกว่าเนี่ยเมื่อโรนัลโดเนี่ยคือไม่ได้เป็นโค้ชอีกต่อไปอะไรอย่างนี้ คือโรนัลโดต้องการฮีโร่สักคนหนึ่งก็คือ Speed นั่นเองครับผม มาช่วยกอบกู้หรือว่าต่อสู้อะไรอย่างนี้นะ คือแน่นอนเราจะเล่นเป็น Speed ครับผมแล้วก็ผ่านด่านต่างๆ มากมายเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมนะผ่านด่านก็นี่แล้วครับผม ถ้าชอบ Speed อยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช่ไหนครับผม เกมอันดับที่ หนึ่ง Call of Duty Warzone Mobile ครับผม ถ้าพูดในเกมต่อสู้หรือว่าเกมในยิงปืนก็นี่แล้วครับผม ซึ่งนี่เป็นเกม Battle Royale ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเดิมทีในเกมนี่คือเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้กำลังจะลงบนมือถือแล้วนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย คือแน่นอนเกมนี่คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายแต่เราก็จะชนะนั่นเองนะ แต่ว่าเกมนี่เรายังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันครับผม ตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลย ต้องรอดูว่าถ้าเข้ามือถือแล้วจะมันขนาดไหนนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ ถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คือสามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วครับผมแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะ คือคุณสามารถกดดูคลิปเราไปได้ จะมีเกมนั้นอีกเพียบเลย จะมีอีกหลายแนวแล้วครับผม ให้คุณเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับผมชิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลย แล้วเจอคลิปหน้านะ